มาเอาตัวนี้ไปเลย นะคะ 1.5 งานก้างปลา เราทำเอาใจลูกค้าแล้ว เราจัดโปรให้เรียบร้อยแล้ว
Wow.
ขอหนึ่งแชร์หน้าเฟซ มีเพื่อนเรียกเพื่อนให้นิดให้หน่อยนะคะ แนะนำเพื่อนให้พี่ทรายหน่อยค่ะ
Okay.
กดแชร์ ส่งฟรี 6 สี เป็นสวมเตี้ยก้างปลาเก็บทรง ตัวนี้ของมันต้องมีกราบสวัสดีลูกค้าใหม่ทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Lady Fashion พี่ทรายไลฟ์สดนะคะ ใครที่เพิ่งเข้ามาตอนนี้อยากได้ตัวนี้ในราคาเซลล์ ขอ1แชร์หน้าเฟซ1การกดติดตามนะคะ ส่งฟรีทุกรายการ วันนี้พี่ปล่อยถูกกว่า แต่ เป็นราคาที่ถูกกว่าแล้วมีกล่องให้ อุปกรณ์ครบแล้วก็มีป้าย
Wow.
ถ้าคุณพี่คิดว่าดี หนูขอให้ทุกคนที่กดแชร์ให้พี่สายเรียบร้อยแล้ว รัวหัวใจ เพื่อเปิดการมองเห็นเตรียมตัว CF รุ่นนี้นะคะ พื้นตีตาแบนค่ะ พื้นตีตาแบนนะคะ โลโก้มงกุฎค่ะพี่ พื้นแบนพราว ที่อื่นไม่มีไลฟ์สดขาย คุณพี่เอาราคาเลทส่งไปนะคะ ขอลองแป๊บหนึ่งอยากดูไปพร้อมกันไหม อันนี้เป็นการลองครั้งแรกเลยค่ะ ใส่ครั้งแรกเหมือนทุกคนเลยนะคะ พี่จะบอกว่าจริงๆอ่ะ ปัจจุบันพี่ใส่รุ่นก้างปลาอยู่ แต่เป็นก้างปลาตัวเสริมส้น หุยใส่แล้วอารมณ์คือเหมือนใส่เสริมส้นเลยอ่ะ แต่เป็นตัวเตี้ยนะ สวยไหมคะคุณพี่ มันค่อนข้างมีมิตินะคะ ดีเทลค่อนข้างเรียบหรูค่ะ แฝงความสวยแพง แต่งตัวโคตรง่าย 1.5 งานพื้นเบานะคะ แล้วก็พื้นโค้งงอได้ 360 องศาแบบนี้นะคะ ด้านหลังที่รัก พี่ทรายพับตะเข็บเก็บขอบให้หรูๆเลยค่ะ งานมีป้ายมีกล่อง เฮ้ย การันตีนะคะ รุ่นนี้ใส่แล้วไม่กัดหน้าเท้า ไม่บาดหน้าเท้าด้วย เรียกได้เลยว่าการันตีเพราะว่า ใส่อยู่จริง แล้วก็เป็นช่างเจ้าเดิม เทคนิคการทับซับเหมือนเดิมทุกอย่างนะคะ เล็กสุด 36 ใหญ่สุด 40 ถ้าที่รักคิดว่าพี่ทรายยังใจดีไม่พอ หนูก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วพี่ เพราะว่าค่าส่งหนูก็ออกให้ เขาไม่ได้ลดค่าส่งให้หนู หนูไม่ได้ไปส่งฟรีนะคะ กับขนส่งนะ อ่ะ หนูขอกำลังใจแค่รัวหัวใจแล้วก็จิ้ม1แชร์ ดำ36 37 38 39 40 ค่ะ ตาล ความสูง 1.5 นะคะ ตรงนี้นะเป็น glitter ไม่ลอกไม่หลุดนะคะ แล้วก็ไม่บาด เก็บกระชับนะคะ ก้างปลา โชว์นิ้วก้อยไม่ได้โชว์ร่องก้อย มันจะมีเซ็กซี่เบาๆ แล้วทำให้เท้าเราดูมีออร่า ผิวฉ่ำน้ำ ตาล 36 ตาล 37 ตาล 38 ตาล 39 ตาล 40 สีแดงค่ะ เก็บกระชับนิ้วโป้ง เก็บกระชับนิ้วก้อย แดง 36 37 38 39 40 ค่ะ แล้วก็สีทองนะคะทอง 36 37 38 39 40 ค่ะ แล้วก็สีเทานะคะพื้นโค้งงอได้นะคะตัวนี้เป็นงานพื้น FF เตี้ยที่สุดแล้วนะตอนนี้นะคะเทา 36 37 38 39 40 ค่ะแล้วก็สีกรม กรม 36 37 38 39 40 ค่ะพี่สายเท้า 38 นะคะใส่ไซส์ 38 ตรงไซส์พื้นตีตาแบนไปพร้อมกล่องที่โคตรแข็งแรงไม่ต้องจับ pattern 1.5 นิ้วตัวนี้ใส่แล้วข้อเท้าสวยค่ะ มีใครใส่เสริมส้นไม่ได้ แนะนำ F ตัวนี้ก่อนนะคะ ใครที่ใส่เสริมส้นไม่ได้แต่อยากมีข้อเท้า เรียวๆสวยๆเหมือนใส่เสริมส้นเอาตัวก้างปลาเตี้ยไปสีดำค่ะ 36 37 38 39 40 นะคะคุณพี่หนูการันตีนะ งานไม่กัดเท้าจริงๆแล้วงานเบาพื้นเบา ตัวนี้จะพิเศษนิดนึงค่ะพี่เพราะว่ารับน้ำหนักได้200กิโลเลย นะคะเท้าอวบอุ้มหลังเต่าให้บวกเพิ่ม1ไซส์นะคะตาล36ตาล37ตาล38ตาล39ตาล40นะคะ แดง36 37 38 39 40ค่ะเก็บกระชับโป้งก้อยไม่บีบหน้าเท้ามีพื้นที่หายใจให้หน้าเท้านะคะ ทอง36 37 38 39 40ค่ะแล้วก็สีเทานะเทา36 37 38 39 40ค่ะแล้วก็สีกรมกรม36 37 38 39 40ที่รักก้างปลา 1.5 นิ้วก้างปลาเตี้ยสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวต้องกลับไปขอดูก่อนว่าเราลงราคาอะไรกันผิดหรือเปล่าเพราะว่าไลน์นี้ปล่อยให้แค่359 บาทฟรีอะพี่ ถูกไปไหมอะแบรนด์แท้พื้นงอได้งานก้างปลาทำโคตรยากกล่องมีป้ายพื้นตีตาแบนงานเหมือน FF ความสูงเหมือน FF เลยพี่ 1.5 นิ้วเท่ากันกลางเอียง slope เหมือนกันนะคะดูงานด้านข้าง เห็นปลาพื้นเป็นงาน2ชิ้นเหมือนกัน นะคะเอาสีที่มันใกล้เคียง อ่ะใกล้เคียงที่สุดเนาะเห็นไหมคะพื้นเป็น2ชิ้นเหมือนกันนะคะชั้นบนนะคะลูกค้าจะเป็น PU นิ่มนะคะ support กันกระแทกด้านล่างจะต้องเป็น PU ที่ค่อนข้างแข็งแรงนะคะไว้ทะเลาะกับปูนเนาะเพราะฉะนั้นงานมี2ชิ้นนะคะเหมือน FF เลยพี่1วันได้ของช้าสุดไม่เกิน3วัน นี่ค่ะข้อเท้าเรียวเห็นไหมคะกลม 36 37 38 39 40ค่ะรับน้ำหนักได้200โลพื้นไม่ยวบแล้วก็เท้าไม่แบะค่ะเท้า36 37 38 39 40ค่ะ ตาล36 37 38 39 40ค่ะ สีทองค่ะทองนะคะ36 37 38 39 40ค่ะ สีแดงค่ะหรูมากเลยสีแดงอะ แดง36 37 38 39 40นะคะดำ36 37 38 39 40ค่ะ
กดรับการแจ้งเตือนตั้งค่าเห็นโพสต์ก่อนด้วยจ้า